ถามหาเจ้าตัวเนาะแม่นบ่ เออไอ้ก็เฮาก็ไปเบิ่งก่อนเนาะแม่นบ่
อืม
เออเออเออเพราะ อืมนี่มันหาย ก็หายแล้วแต่ของนางวานเอ่อของของนางวานน่ะหาย เว้ากันบ่ลงรอยอยู่เดี๋ยวนี้ ก็มันน่ะ
ว้าวลงรอยราคาแล้ว
ราคาแม่
แต่ต้องไปเคลียร์กันอยู่สปกสกรมที่ดิน
บัดนี้มันยากน้ำใบเนี่ย แรงที่มันเซ็นใบเฮ็ดใบไอ้คือ ไอ้ เอาเงินดอกเว้ย เอออยู่รถรถไอ้
บ่หลายก็จะสี่สิบแล้ว
บ่หลายสี่สิบถ้าบ่ขายก็
พร้อมลาบตัวนี้อยู่ข้าง นี่พร้อมลาบแล้วตัวนี้มากกไข่อยู่ตรงนี้นี่ พร้อมลาบพร้อมลาบรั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 บ อืมออกลูกแล้ว เอ้ยตัวนั้นกำลังจะออกอ่ะ เออกำลังออกจากไข่
ไหนมีกำลังใจจาก
ใช่ใช่
นั่นดิ
อืม
นั่นน่ะปีกบินอยู่น่ะในไข่อ่ะ
อืม ต้องไปเช็คอยู่กรมที่ดินว่าใบมันสด
เออนั่นล่ะว่าบอกว่าที่แดกว่าที่
อันนั้นมันสิ
เยอะมากอ่ะ
มันบอสไอ้เบิร์ดนี่นะโอ้ยเจ็ด
รังนี้เกือบหกสิบอ่ะ
มันหนีแล้วมันหนีมันทุกคน
เอาไม้เคี่ยมันออกมา
นกแล้วมันหมอกนะ มันหลอกมันกับเรา
ตรงนั้นมันออกมา
โอ้ยมันหมอก
ลงอะไรต้นน้ำมันออกมา
อืม
นี่บ้านมันจะเป็นอะไรเพี่ย ตั้งตรงอ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งมัน
เขาสิมาเปลี่ยนหน้าของบ่
อันบ้ามันจะมีตัวที่ออกจากไข่นะมัน มันกำลังออกมา
ใช่นะนะ มันมัวเดี๋ยวนี้ก็มันมัวแต่มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ มันตกบ่อยบ่